เอาอีกแล้วพี่น้อง เมือปะเมียอีกแล้ว แปแปด บักหม่ำมันฮ้าย เป็นคือเก่าอีกแล้ว คือตอนอยู่นาโคก ฮ้ายว่าเมียซ้าแล้วก็ฟ้าวบิดรถสิเมืออีกแล้ว เจ้าคือบ่อยากเว้าโลด นำพวกแมงอันนี้ เมียย่างซ้าก็บิดรถเมือปะอีกแล้ว แปแปดก็มาย่างนำก้นรถอีกแล้ว คือตอนอยู่นาโคกนะ ว่างวดก่อนนะพี่น้อง ดูลม ฮ้ายขี่รถหนี ฮ้ายขี่รถปะ เอ้ย เป็นสะอาด สบายดีพี่น้อง อลีติสี สบายดีพี่น้องเฮ้ย ไปเบิ่งเฮ้ย ไม่ใช่เฮ้ย ได้หลายบ่เฮ้ย พี่น้อง ผัวอีสี หาขี้ซีมื้อนี้ แม่นหยังสีนี่ มาเปิดเบิ่งดูสิ มาเปิดดู มาไว มาไวเฮ้ย มาไว มาไว มาผ่อให้กูดูยังวะ ป๊าด เธอจะเป็นว่างามคือคนเนาะ มาผ่อดูยังวะ <laughs> มึงเบิ่งแหละ เอามาปื้อดูว่าเพิ่นจังสิเฮ็ดเล่นกับกูอยู่ มาผ่อเบิ่งดู ได้อีกดอก 2 โล เอา กูบ่ได้ตั๋ว มาเบิ่งดูยังวะ จักขวัญจักผ้าพี่น้องเอ้ย ทั้งบักทั้งฮ้าน มันก็ถึกถึงน้องอันนั้นน่ะ ตั้งเหี่ยงไปใส่แล้วก็ยายแปน่ะ อยู่ไสน่ะ ฮะ อยู่ทางไหนอะน่ะ เขาพากันย่างไปทางใด เขาพากันไปทางใด โอเค โอ้ย ได้ดอกโลหนึ่ง มีหยัง เหล้าหลอดมาอย่างบักคักอีก โอ้ย โอ้ มื้อนี้เฮียกันไปหาขี้ซีบ่ ได้หลายอีหลีเนาะ เคิ่งกระสอบ งามคือคนอีกขี้ซีก็ดี มีแต่กาบไม้ <laughs> จะไปขึ้นอรุณได้ อุ้ย เฮียกัน เฮียกับหม่ำ เฮียกัน เอ้ย เฮียกัน
แต่กาบไม้ทั้งนั้น
เขาก็สิเอาอยู่ที่ซีไปซื้อ ไป
นี่นะก็พี่อ้ายดินทรายนี่จะเป็นหลาย
พี่อ้ายอยู่ในไสเอ้ย
อ้าว
มีไผอยู่ได้เขาหนีบ่แหละ
เตี้ย
เขาแล่นหนีบ่แล้ว เมื่อกี้นี่เขาแบกกระบุ้งกระต่าหอบแล่น นึกกระถึกนึกน้อง เขาปบกล้อง มื้อนี้เฮียกันมาแต่หาขี้ซีเด้อมื้อนี้ ขี้ซีเฮียกันก็งาม งาม งามคือเฮียกันเลย จักผีเข้าผีออก ขี้ซีก็งามคือคนขนาดนี้ว่ะ <laughs> บ่เฮียกัน ไปหาขี้ซีหรือเปล่ากาบไม้เด้อนี่เฮีย
โอ้ย หน้าตาก็ดีนะ
แต่แล้วแต่ไปซอกเบิ่ง แต่คุ้มให้ซีไปเบิ่งอยู่ ให้ไปเบิ่งอันขี้ซีผัวมันน่ะ เฮียกันเห็นแล้วก็ยังว่า
จักแนวสิว่าเด้อ
ก็ยันบอกว่าให้มาเล็มกาบไม้ออกจั่งมาขาย เมีย โอ้ย
มึงสิไปขายให้ไผ
<laughs> ฟังผัวอีสีเว้า
คนก็หน้าตาจบดี เพราะว่าไปถามตะกาไม้
เอ้า อยากให้มันได้หลาย
ไผไปสิซื้อหัวมึง
น้องบ่ขาย
โอ้ย ตาย เมียมันหัวแตกหักบ่สู
มีแต่แจ้งนะหัว แต่เปิดให้แต่กับหัวขวัญ แต่เอิ้นดิ ยังว่าเฮียกันนะ เบิ่งดูเฮียกันก็ยังว่า
มึงเบิ่งไว้สิซีผัวมึงน่ะ อันนี้ตะมิดมันก็แน่แหละ ต่อไปมันก็สิหางามอยู่ มันหาทันเป็น มันก็บอกเลยว่า
พยายามได้เฮียเอ้ย คันไปเฮ็ดแบบซี้ มีไผซื้อของเฮียแท้ๆ ได้
บ่ ไปหาที่เขาใส่สายยาเฮียกันนะบัดนี้
ยังเขาเอาเฮียก็เขาเอานะ
เฮียกัน
เฮียกัน
บ่ละเฮีย เฮียกัน แต่ว่า ไปธนาทนายก็ให้มันงามๆ ไปเด้อเฮีย คันแบบนี้เดี๋ยวเขาสิบ่ซื้อเด้อเฮียเอ้ย
มึงมาบอกบักคามนี่ แล้วแหละ บ่ ยายแป้น่ะมาแต่บ้านแล้วพากันไปหาขี้ซี
ป้าผักขี้เหล็ก ผัวน่ะป้าหมากม่วง เมียป้าผักขี้เหล็ก
เฮ้ย มะม่วงก็ต้นนี่นะ
ม่วงกระซอบ่
บ่ ม่วงขี้หมู
ม่วงคันนะ
หือ ม่วงขี้หมู มันผสมอยู่ แต่มันบ่ขิว
แต่แซ่บแม่นบ่
แซ่บอยู่ มาเอ้ย เอามาหลายๆ นะมา มะม่วงนะ
มื้ออื่นก็พามาตื่มอีกเด้อเฮียเอ้ย โผนจอบแนวกิน เฮียกันจอบโผน โอ้ย งามแท้
เฮ็ดใหม่ด้วยค่ะ ใส่เสื้อหญ้าให้อีกัน
อีกัน <laughs> อีกันปักสีบ่
อีกันปักสี
บ่
เสี่ยวเฮาโทรมา ไปบ่ซะ
โอ้ย
บ่ได้
เสี่ยวใช่ได้นี่นะ
เสี่ยว
เสี่ยวคำเฮ้ย
คำ
มาถืกเส้นถืกเอ็นไปเลยนะเดี๋ยวนี้ มีแต่อยากไปบุญ คันมีบุญแหละ
มันว่าไปบ่ มันว่าเข้าวงบ่ได้ นอนเฮือน
ไปเลาะหาเหยื่อ
เฮียกัน เฮียกัน มีได้อยากถามเฮียกันอยู่ได
ตุ๊กตาคือหัวกุดนะ
อีซี อีซียกใจ กูจะถามว่าไปหาอยู่ทางใดอีซีนั่น ไปหาดงใด
บอกกันมึงไปหาทางใด
ดงฟ้าน้ำหมอก
จะใช้ดงลับแลแท้ๆ เอ้ย
ดงพญาเย็น
ดงพญาเย็น
ดงพญาเย็นก็มีนะบ้าน
ถ้าจะเกิดคนก็เคยได้ยินบ่
เออ การเกรียงไกร
ป่าพญาเย็น
เราไปเก็บขี้เหล็กทางไหนสิ ฮะ เราไปเก็บทางไหน
เนี่ย จะทางมันลุ่มเนาะ
โอ้ มองเข้าไปมองเฮือนใหม่นะ เออ กูว่ายังมีตัวขี้เหล็กทางนั้น ถ้ามันเลือกออกก็สิได้อยู่ประมาณครึ่งโลกัน เหาะอยู่บ่ได้เนาะ เหาะอยู่ตรงเลย
จังไหนจังหวะ
อ๋อ มันมีช่อใหญ่ช่อหนึ่งอยู่
อัน และเฮียน่ะสิไปขายทางไหนบัดนี้ เฮียสิไปขายทางไหนเฮียน่ะ <laughs> เฮียนะลืมเปิดผิด
ไปทางใดก็ไปแล้ว อันเลือกออกก็เด้อใหม่นะเด้อ
อันนี้แปะแปะมาเลย
อีซีนะ
เฮ้ย ผู้แปะมาแล้ว แปะลึงเงียง สะลึงเงียง สะลึงเงียงอยู่นะ
สวัสดีป้าลุง หนกหัวกูนี่ อ่ะ มึง
มาแล้วพี่น้องกู
มันบ่มีแนวหลิ้น มันขวางคัก
เจ้ามายังเจ้าว่ามันแดดมานี่นะ
เงียงเงียงพี่น้อง
แม่มึงบ่
บ่
แดดๆ ไปให้กูไปเลาะหาแม่ ไปกูกระดาษมันจะขวางแท้ว่ะ หึ กูอยู่ในครัว เอ๊ะ อีสิกูจะได้อีตาหนาว
โอ้
ยา
เหียงได้แนวกินมาแล้ว มาไปนำตรงเตงตรงเตงมาเลย
ใช้ยายแปรนะ
ยายแปรบ่ทันมาดอก คันบ่เก็บขี้เหล็กได้
เฮ้ย ตื่น
<laughs>
หามึงเลย สีมึงยังเห็น เสี่ยวเจ้า
ไปหาดะมื้อดะเว็นก็จะแม่นบ่คือบ้านคือเมืองเนาะเฮียเอ้ย เอาเปิดปากโลดคักด้วย ผีโลดคักดู
มีแต่ไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไม้ล้วนๆ
มื้อนี้เลขลาวบ่ สิถาเลขลาวนะ
ซื้ออายุประกันบ่ นะอีซีมือแรก เลขจะออกอายุประกัน
เจ้า
จักออกยังบ่ฮู้
อีหยังเกาะอันนี้นะบ่
กูหลับบ่ได้ กูหลับบ่ได้
โอ้ คนหาบ่เป็นเฮ้ย ยังให้แล้วมันยังได้ซ้ำน่ะ
อันเงี่ยงเอ้ย ไปแหว่ในเฮือนเตง แล้วเมียบักหม่ำน่ะอยากกินน้ำ บักหม่ำเลยสิแล่นไปกินน้ำ พอดีขี่รถมาปาเมีย จะสิไปนำกันทันอยู่ไส บิดรถได้ก็เหยียบรถแป้งเอ้ย บักหม่ำจะกินน้ำ บักหม่ำจะกินน้ำ แล่นนำก้นรถผัว
เออ
ไปจอดบ่ได้เข้าในเฮือนจอดอยู่หน้าทาง
จอดได้บักหม่ำน่ะ
จอดบักหม่ำยายแป้นลงแต่รถเพิ่นน่ะป้าบักหม่ำเอาบักหม่ำมาบักหม่ำแล้วลงแต่รถแล่นก็
บักหม่ำอยู่ไส
เฮือนเตง
บักหม่ำอยู่ไส
หมออยู่เดินโรงเรียนทางหาดไอ้คง แล้วจอดรถบักหม่ำแล้วว่าอยากกินน้ำ อยากกินน้ำแล้ววันนี้แหละบักหม่ำลงแต่รถเพิ่นมาแต่เอาบักหม่ำแล้วเกี่ยวมาจอดในอันประตูทางเข้าเฮือนเองน่ะแต่บ่ได้เข้าในเฮือนใดจอดอยู่นอกพุ่นบ่อนอีไข่เครื่องพุ่นแหละ แล่นลงมาเพราะว่าบักหม่ำอยากกินน้ำพอบิดรถไปปาเมียหายเมียอย่างซ่า
มานำเมียในเฮือนเองน่ะข้าวเดียวถ่ายคลิปก็บ่อยากจบ เมียกินข้าวปุ้นซื่อๆ
ใจหุ่นเลยเริ่มหุ่นเลยหายเมียบิดบิดบืนๆไปเลย
กินบ่อิ่มบ่เนี่ย
จัก
สงสัย เมียกินข้าวปุ้นนั่นก็สิไปแล้วกูซื้อข้าวปุ้น2 โล เออแล้วพอดียายแป้ไปแว่แล้วก็ตักให้เอื้อยกินสามจับ
อืม
ไว้แน่กินได้ไว้แน่อยู่
เอออันไว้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 แล้วยายแป้บักหม่ำอยากกินน้ำมากินน้ำแล้วขึ้นจับรถบิดบืนไปโลด
เมื่อวาน ว่าแล้วพากันให้กัน จะกระทึกเมื่อวาน
หายอีหยัง
ให้เอา ไปน้องเชโน่ มาเห็นบ่แว่
เออแปรหายแปรเอิ้นน้ำอยู่เด้แม่นบ่สิ มาเฮาเทือนเต้งอะเด้บ่ยังเงียง
มาให้แล้วก็ว่านี่บ่จักอยากกินก้อยบ้างบ่จักลาบบ้างเข้าไปเลย
<laughs> อันโทรมื้อหามื้อคืนนี่ได้
บ่แม่นตอนมึงว่าให้กูฟังอะสิ
จักโมงว่าจะโทรหาข่อยมื้อคืนนี่นะ
บอกไปต่อยห้างแตนเท่าไหร่
ไม่ ประมาณ2 ทุ่ม
อยากกินลาบบางยายแปรซูนอยากลาบบางว่าซั่นให้ไปซื้อมาให้กินว่าซั่นโธ่
เอาเงินแพงไปซื้อตายในอันเดียวนะบ่
เพิ่นว่า ยายเป้ว่าแต่ผัวน่ะ
ผ่านไปเบิดนะเมื่อวาน
ไม่ใช่แล้วพอยังเงียงอ่ะ
เราบ่มาดอกเฮ้ยพุ่นแล้วเขาป่าอีกแล้ว
เอาเห็นเฮาแล้วแว่เขาป่าอุตส่าห์ว่าสิกินมะม่วงหรือใหญ่
บ่ได้
เอามาทอดมะม่วงนั่น
บ่ได้
เราอารมณ์บ่ดีเบิ่งเลย
โอ้เราเริ่มสไลด์แล้วเฮ้ย
จะเป็นหยังเฮ้ย
เอาว่าเอาความจริงกระซิกกระสีเขาแล้ว
ไปในเฮือนน่ะนะเมียกินข้าวปุ้นนะคะไปไว้แหน่ไปไว้แหน่
ให้ก็ไปเฮือนผู้อื่นเนาะเฮ้ย
ฮะ
ให้ก็ไปเฮือนผู้อื่นผู้ใกล้เต็มมาบัดนี้แฮงก็นักหน่วงเขาแล้ว
แม่น บ่ลงฮอดตลดนะไปนั่งข้าวเดียว
แล้ว FC ถามว่าอันผัวอีซีกับผัวยายแปรเพิ่นเป็นตาย้านกว่ากันคักๆนี่ผัวยายแปรเพิ่นเนาะเฮ้ย
เออ
อันนี้ยังบ่ได้เป็นตาย้านซ้ำได้นี่
บ่ประกันมันเว้าฮู้เรื่อง
เออว่าฮู้เรื่องว่าฮู้ราวอยู่
อันนั้นยังเว้าบ่ฮู้เรื่อง ประกันต่อไปมึงสิเว้าบ่ฮู้เรื่องกูก็สิย้านมึงเด้อ
<laughs> ตีนตกกระใส่แล้วบ่สิยากซ่าอยู่
คือเก่า ก้อนซักรถ
ฮะ
ก้อนซักรถ
ปะจัง
<laughs>
เก่า บักป้ามึงเลย คือเก่า ไปแล้วพี่น้อง
คือเก่า
ว่าสิกินมะม่วงเข้ามาอ้าวมะม่วงเข้าป่าไปแล้วกบนอกกบหนุ่งไปแล้ว
เห็นว่า มันให้เจ็บหัวเจ็บปากเจ็บอยู่
ตากะใส่ใส่เด้อบ่แม่นเว้าได้ตะเงียงเดี๋ยวนี้
แม่น
บ่ได้คือเก่ากว่าเฮาตอนอยู่นำตอนชนงูนะกูเก่าคือจังว่า
คือเม็ดมันอันนั้นน่ะ
หายก็จะเป็นปืดปัดปืดปัด
ตามตรงโลด
เอานักโพด
แปรยังมาแล่นนำก้นโหลดผัว
คือเม็ดมันอันนั้นนะฮะเนาะกัน
เอานักโพด
มึงก็ระวังนี่มา
คือเก่า
คือเก่า
ก้อนซักเลยนะ
แม่นมึงทันละเถาประกันถ้ามึงเถาเบิ่งแน่ มึงก็ยังหนุ่ม
ถ้าตายไปก็บ่ต้องขางัวขาควายน้ำหรอ
เฮ็ดได้ซะ
เอาอันน่ะ บ่เอาอันน่ะหาย
ขานี่อย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ถ้าตายก่อนนะ
ห้วยเฮ้ยมาทันสามีอยู่บ่อนได้เฮ้ยแล่นนำรถนะ มา
แย่น้ำลง
คือบ่สันแข้งฟาดมาคักโลดนี่
ถ้าตายก่อนก็อย่าลืมใส่หัวโลงไงได้
<laughs> บ่ยายแปรกินหยังก็บ่แล้วเฮ็ดหยังก็บ่แล้ว
โว้ย
ตั้งโพดโ
ชวน
อาจจะอยากเบิ้ลรถมาหนีป้าตั้งแต่อยู่เพื่อนเองผมมางงเลยมาหนีป้าอีหลี
พ เออแล่นนำก้นรถจั่วได้แต่อีต้น
บ่ ผัวสิเบิ้ลรถออกละทาเน่ยายเพิ่นน่ะก็ต้นลงแต่เที่ยง
บนลูกงัวนะสิ
มาฮอดเทือนต้นละไปอะลี
ต้นลงแต่เที่ยงทาเน่เมียว่าเอาถ้วยขึ้นไปเวียนเต้งว่าบ่เอาขึ้นไปกะยาเอาปอนไว้นี้ ผัวน่ะสตาร์ทรถแล้ว เออ ป่วยรถแล้ว ใช้ผักขี้เหล็กน่ะ
กำหนึงเฮ้ยแล่นนำก้นผัวซื่อๆบ่จัก แล่นไปง้อผัวซื่อๆบ่จัก
บ่ได้กินน้ำม่วงๆเลยไปแล้วเขาป่าเขาลูก
ยังหึงแหล้ว แล้วก็ทางป่าทางดง
เฮ้ย
เฮ็ดแนวบ่มี
ยาย
ฮะ
ลูกหลานมาหาจะดอกสิว่าเฮามาขาได้เนาะ
ว่าเฮ้ยพ่อแม่ก็ซื้อป่าอะไรผ้า
ร้อนเด้
เอาขึ้นเบิ่งขึ้นนี่นะเขาบอกแล้วเขาห้ามกับกูโพดเราแบบกูสองคนที่ผมมี
พัน
แล้วว่าบ่
เราว่ากูสาวนี่
ร้อนแล้ว
เขามาหากับกูโพดแล้วกูก็เลยว่าเมื่อจะร้อนบอกว่าเราก็เลยพูดว่า
เออร้อนไปแล้วสู้ๆระวังเด้อสู้เจ้าตะเสี่ยวเลยลงมาหาแม่สู้น่ะ เจ้านายพอจี
พอไป
มีจอข้อเมียอยู่ได้อห่ะ
บ่ได้เฮ้ยเพิ่นสิว่าแป้มีผู้บ่าวซะเฮ้ย
เนาะ ไม่ตาย
เห็นหัวยาเขาเริ่มระแวงแล้วนะ
แล้วเริ่มระแวงแล้ว เต็งว่าเริ่มมาแล้วฮะ
ช่างสังเกตมั้งเนาะ
เริ่มแล้วบ่
ดูเคยเออเริ่มแล้วเต็งว่า
มันสินักแล้วเอื้อยกู
ตาก็เริ่มสไลด์เขาแล้ว
บ่แล้วว่าพื้นผัด เราเป็นคนถือเงินน่ะเด้เว้ยแล้วอยากให้ได้ก็กินตามหมักเรา เงินไปอยู่นำเรา
ช่วยเข้าไอ้เนี่ย
เออ
เก็บผักขี้เหล็กนี่ เอา
ใช่
เก็บนะเฮ้ย
ขนาดน่ะ
ไกลอยู่
<coughs> บ่
เอ็งบ่ไปนำดอกข้ามย่าง
เฮ้ย ไปทางป่า อันทางบ่มีอันแล้วนะ กวาดไปสำกวาดหาเห็ด ลูกสีลูกลูก มื้อวานเดี๋ยวแขวซ้ำหัวบักบำหัวจะสิตาย
ไปแล้วไปอันนั้นต่อนะ เก็บผักขี้เหล็กต่อได้มาน้อยเดียว
อันเฮ็ด
ถ้าเวลาซ่อนรถนะครับ อันแขวมันมัก
มึงก็ย่านอยู่กัน ตอนมันซ่อนรถนะ
เออ
เมียเสียเมียตาม
เอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวกูว่า
ระวังญาติแขวมันต่ำ
เมื่อวานนี่ว่าแบบจนบุ้ม อีแม่ว่าฉันแกะอีซับหัวเฮาว่าซั่น
แลดคุมย่ามได้เลย <laughs> ย่ามมันเซาะอยู่นะ ได้เทื่อแล้วมันเอาแขวต่ำอะเวลามันแลดคุม
ตามหลังน่ะ
เนาะต่ำมันเลย
กินได้มันกับโง่
จากมื้อใดแล้วมันสิเขาเอาเขาข้อ
<coughs>